สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สอง วันนี้เรียนสุขศึกษานะครับกับคุณครูประภาส ในหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะครับ เรื่อง ธรรมชาติของชีวิตมนุษย์ แน่นอนแล้วว่ามนุษย์ของเรานั้น ก็ต้องเป็นสัจธรรมของโลก ซึ่งมีเกิดมีแก่มีเจ็บมีตายใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นแต่ละช่วงวัยของมนุษย์ก็มีความสำคัญเช่นเดียวกัน นะบ่งบอกถึงภาระหน้าที่บ่งบอกถึงความแข็งแรงของร่างกาย นะครับ มีทั้งหมดอยู่หกช่วง หกช่วงวัยของ มนุษย์ของเรา ช่วงแรกนะครับช่วงที่หนึ่ง ช่วงวัยทารก ช่วงตั้งแต่แรกเกิดถึงหนึ่งปี เป็นวัยที่ต้องได้รับ การดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดี นะเพราะในวัยนี้นะครับยังช่วยเหลือตนเองไม่ได้ สอง วัยก่อนเรียนคือช่วงตั้งแต่อายุ หนึ่งถึงหก ปี เป็นวัยที่เจริญเติบโตรวดเร็ว สามารถวิ่งได้คล่องแคล่วมีความซุกซน ไม่ชอบอยู่นิ่ง นะ สามารถช่วยเหลือตนเองได้ในบางเรื่องเช่นรับประทานอาหารเองได้แล้ว อาบน้ำแปรงฟัน สาม วัยเรียน คือวัยตั้งแต่อายุ หก ปีถึง สิบสอง ปี เป็นวัยที่มี การเปลี่ยนแปลงด้านร่างกาย น้ำหนักส่วนสูง หรือแม้กระทั่งการเรียนรู้ต่างๆเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว สี่ คืออายุตั้งแต่ สิบสองถึงยี่สิบ ปี เป็นวัยที่มีการเจริญเติบโตและการเปลี่ยนแปลงด้านร่างกายที่ชัดเจน มีอารมณ์อ่อนไหวง่าย เป็นวัยรุ่นชอบอยู่กับเพื่อน ชอบฟังเพลงชอบทำอะไรที่เป็นกลุ่มหรือมีสมาชิก ที่มากๆ ห้า วัยผู้ใหญ่ คืออายุตั้งแต่ ยี่สิบถึงหกสิบ ปี วัยนี้ก็เช่นวัยของคุณครูวัยของคุณพ่อคุณแม่หรือคุณปู่คุณย่าของพวกเรา เป็นวัยที่มีการเจริญเติบโตที่สมบูรณ์แข็งแรงมีความมั่นคง เป็นวัยที่ต้องทำงานและ บางคนอาจจะมีครอบครัว หก วัยสูงอายุ หรือเรียกอีกอย่างว่า วัยชรา คือวัยที่มีอายุตั้งแต่ หกสิบ ปีขึ้นไป สภาพด้านร่างกายอาจจะเริ่มเสื่อมลง เดินช้าลงคิดช้าลง สุขภาพไม่แข็งแรง และวัยนี้นะครับต้องการความรักความเอาใจใส่จากลูกหลาน เพราะฉะนั้นนะครับถ้านักเรียนมีคุณปู่คุณย่าหรือญาติผู้ใหญ่ที่อยู่ในบ้านนะครับนักเรียนก็สามารถดูแลเอาใจใส่ท่านเหล่านั้นได้นะครับให้มีความรักความผูกพันกันมากยิ่งขึ้น เพิ่มเติมอีกนิดนะครับเกร็ดสาระน่ารู้นะทุกๆปีของวันที่ สิบสาม เมษายนนะครับเป็นวันผู้สูงอายุแห่งชาตินะครับเอาละครับสำหรับใบงานนะครับให้นักเรียนนั้นทำแผนภาพความคิดนะครับว่าช่วงวัยต่างๆของมนุษย์นั้นมีทั้งหมดกี่ช่วงแบ่งออกเป็นช่วงอะไรบ้างนะครับถ้านักเรียนคนไหนไม่เข้าใจนะครับสามารถโทรมาสอบถามคุณครูได้หวังว่าเราจะได้พบกันในวันเปิดเทอมเร็วๆนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ